ten minutes วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของบริษัททีกรุงไทยอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือว่า TKT นะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนพลาสติกและให้บริการออกแบบผลิตซ่อมบำรุงแม่พิมพ์นะคะสำหรับลูกค้าอุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงลูกค้า โอ อี เอ็ม ด้วยราคาล่าสุดค่ะอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสตางค์นะคะบวกอยู่หนึ่งสตางค์แต่ว่ายังไม่มี นักวิเคราะห์ cover หุ้นตัวนี้อยู่นะคะไม่เป็นไรเรามาดูความเคลื่อนไหวกันเนื่องจากว่าเขาอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพรวมของอุตสาหกรรมก่อนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมชะลอตัวลงค่ะเพราะว่าครึ่งปีแรกนะคุณผู้ชมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาก็ปรับในส่วนของเป้าการผลิตรถยนต์ครึ่งปีแรกลง หลังจากที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการภาษีสหรัฐนะคะเรื่องของความเข้มงวดเรื่องของคาร์บอนการรุกตลาดภายในประเทศของคู่ค้าทำให้ปัจจุบันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัดส่วนรายได้ของ TKT นั้นอยู่ใน ชิ้นส่วนหรือว่าประเภทไหนบ้างของอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ
เป็นกราฟที่แสดงให้เห็น ยอดอัตราการผลิตนะฮะเริ่มแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ในครึ่งปีแรกนะครับ จากสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยในครึ่งปีแรกนะครับได้ปรับลดเป้าหมายการผลิตรถยนต์จากเดิมที่วางไว้ หนึ่งจุดห้า ล้านคันลดลงเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคันโดยปรับลดเฉพาะผลิตเพื่อส่งออกเฉพาะส่งออกนะครับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่ง ล้านคันเป็น เก้าแสนห้าหมื่น คันนะครับปัจจัยที่ส่งผลต่อการส่งออกคือมาตรการภาษีของสหรัฐที่อาจจะมีผลกระทบต่อมูลค่าการค้าโลกภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัวส่งผลให้กำลังซื้อลดลงนะครับและอีกส่วนก็คือการเข้มงวดทางด้านของคาร์บอนอีกส่วนก็คือเป็นความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์และหลายในหลายๆส่วนของภูมิภาคทั่วโลกซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือการรุกตลาดเองในส่วนของรถยนต์ในประเทศ ของคู่ค้านะครับซึ่งมีการแข่งขันทั้งเรื่องของราคาและก็กดดันทางอย่างยอดขายนะครับโดยในเดือน มกราคมจนถึงกรกฎาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยยอดผลิตนะครับทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นห้าพัน คันนะครับโดยแยกออกเป็นส่งออก ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คันและขายในประเทศนะครับ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คันสไลด์นี้จริงๆเราต้องการแยกให้เห็นประเภทว่าผลิตนะครับที่จากกราฟเมื่อที่แล้วนะครับโดยเราจะมีว่าแยกออกเป็นประเภทชนิดก็คือเป็นรถปิกอัพและก็รถเก๋งหรือ passenger นะครับโดยเราแยกย่อยลงไปอีกว่าภายในประเทศ แล้วก็ส่งออกนะครับจากทางซ้ายมือเนี่ยยอดผลิตทั้งหมดเนี่ยรถเก๋งรถรถรถกระบะนะฮะรถกระบะยอดขายเนี่ยถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปีสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองเนี่ยไตรมาสที่สองร่วมกันเนี่ยยอดขายลดลงที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรถเก๋งเองเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากังวลเพราะว่าถ้าเทียบจากไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองเนี่ย ยอดขายลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยแยกย่อยเป็นผลิตในประเทศแล้วก็ส่งออก ถ้าผลิตในประเทศเองเนี่ยในส่วนของรถปิกอัพนะครับลดลงที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่งผลกระทบโดยตรงเพราะว่าเศรษฐกิจภายในประเทศและการชะลอตัวเองและก็การปล่อยกู้ที่ยากขึ้นของธนาคารนี่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อรถกระบะ นะครับในส่วนของรถเก๋งเองนะครับยอดขายเพิ่มขึ้นถ้าเทียบจากไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการส่งออกเอง ในส่วนของรถปิกอัพนะครับก็ยอดขายลดลง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจก็คือยอดขายส่งออกนะครับในส่วนของรถเก๋งเองเนี่ยลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากผลกระทบที่กล่าวมาข้างต้นจากเมื่อสไลด์ที่แล้วนะครับในในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกเรื่องของคาร์บอนนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หรือสงครามที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นผลกระทบโดยตรงยอดขายที่มีในส่วนของทีกรุงไทยเองเนี่ยสัดส่วนรายได้ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ เองเนี่ยสัดส่วนรายได้ชิ้นส่วนพลาสติกรถยนต์นะครับลดลงจาก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดลงจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์หรือโมนเองนะฮะ เรามีการเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์
ไปดูในส่วนของฐานะทางการเงินบ้างนะคะ ทางด้านของผู้บริหารค่ะ คุณ เอ่อคุณวรพจน์คุณวรพงศ์นะคะ ยอมรับว่าฐานะทางการเงินเนี่ยสินทรัพย์โดยรวมปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้น มีรายได้ค้างรับในส่วนของแม่พิมพ์สูงขึ้นด้วยนะคะ ขณะที่สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนลดลง เพราะว่ามีการลงทุนค่อนข้างจะน้อยไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินกันบ้างนะคะ ในครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าสินทรัพย์รวมทั้งหมดนะคะของบริษัทเรามีอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะคะ มีหนี้สินรวมอยู่ที่ ห้าร้อยจุดเก้าสาม ล้าน แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะอยู่ประมาณ หกร้อยสี่สิบหก ล้านนะคะ จะพบว่าในส่วนของสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์รวมเนี่ยเรามีขยับลดลงนิดหน่อยนะคะเปรียบเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมาคือปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็โดยโดยในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนนะเราเพิ่มขึ้น แต่ในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเราขยับลดลงนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยที่เราเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เนื่องจากว่าเรามีรายได้ค้างรับนะคะ ก็คือสินทรัพย์นะคะที่เกิดจากสัญญานั่นเอง รายได้ค้างรับในส่วนของแม่พิมพ์นะคะ ที่เรามีการทำแล้วก็รอออก invoice นะคะ ก็คือตัวนี้จะสูงขึ้น สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ลดลง เนื่องจากว่าการลงทุนใหม่นะคะ ในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะ เราก็มีการลงทุนที่ค่อนข้างน้อย เนื่องจากว่าปีที่แล้วลงทุนคือซื้อเครื่องจักรใหม่ไปหลายรายการเหมือนกันนะคะ มาในปีนี้เราก็ดูความเหมาะสม เราเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะคะ ทั้งในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ current liability นะคะ current liability น่ะเราลดลงนะคะจากปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรามีในส่วนของการชำระคืนนะคะ ในส่วนของเงินกู้ระยะสั้นนะคะ รวมถึงเงินกู้ที่ ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปีนะคะ ทำให้ตัวส่วนตรงนี้เนี่ยมีมียอดในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนลดลงนะคะ แล้วขณะเดียวกันในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ เราก็มีการคืนนะคะ คืนเงินกู้ระยะยาวนะคะ ก็เลยทำให้ในส่วนของ เราจะมี ดี อี ratio ที่สูงขึ้นเนาะ เพราะว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นเองเนี่ยก็ขยับสูงขึ้นเนื่องจากผลกำไรในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะ ก็ทำให้ในส่วนของ ดี อี ratio เราขยับดีขึ้นนะคะ ก็คือ ลดลงจากช่วงที่ผ่านมานะคะ
ในขณะที่ผู้บริหารยังบอกนะคะว่าในอนาคตค่ะยังมีแผนที่จะพัฒนาปรับปรุงเรื่องของผลประกอบการนะคะเพื่อให้ผลกำไรนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะคะลดต้นทุนการทำตลาดแล้วก็รวมไปถึงลูกค้ารักษาลูกค้าปัจจุบันแล้วก็รวมไปถึงลูกค้าใหม่ในอนาคตด้วยนะคะและยังเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญก็คือจะพัฒนาศักยภาพของทีมงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะคุณผู้ชมติดตามฉบับเต็มได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะใน Opp Day นะคะมาติดตามกันที่ งบการเงินนิดนึงค่ะคุณผู้ชมรายได้ของ TKT เนี่ยมีความท้าทายอยู่พอสมควรนะคะในการที่จะรักษาระดับตัวเลขในระยะยาวสังเกตจากรายได้ในปี หกสี่ คุณผู้ชม ปรากฏว่ามีรายได้รวม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทปีถัดมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ล้าน แต่ว่าพอปี หกหก กับปี หกเจ็ด เริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงมานะคะ หกหก อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก หกเจ็ด ลงมาเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท สาเหตุหลักๆมาจากยอดขายของชิ้นส่วนพลาสติกปรับตัวลดลงมานะคะแล้วก็เริ่มเห็นปริมาณการผลิตแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ในประเทศลดลงมาอย่างมากด้วยประกอบกับการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศทำให้มีความท้าทายในการรักษาส่วนแบ่งการตลาด ส่วนตัวเลขอื่นๆอันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขกำไรสุทธิ รายได้มีความผันผวนกำไรสุทธินี่ถึงขั้นติดลบเลยนะคะปี หกหก ติดลบไป ยี่สิบเจ็ด ล้านแล้วก็ปี หกเจ็ด ติดลบอยู่ หนึ่งจุดสี่สาม ล้านบาทค่ะก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ